วันนี้ สายๆมาดูกันในโรงเรือน ยิมโน อันนี้เด ยิมโนนะคะ ในส่วนชำนอ ที่รักชำนอ ผ่านโซนยิมโน ผ่านโซนยิมโนแล้วเราไปไหนนี่ยิมโนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ยิมโนสวยๆทั้งนั้นเลย ยิมโนยิมโนยิมโน ก็มีส่วนที่ติดฝักแล้วนะคะ ก็จะมี LV 2178ดอทฟูฟูก็มีค่ะ ดอทฟูฟูก็มี คริสตาต้า ยิมโนเขียว อันนี้ ยิมโนสวยๆนะคะ หน้าแปลกๆ ยิมโนด่าง